วิธีชงนมชมพู 10 ลิตร ชงยังไง มาดูกันเลย สูตรนี้เหมาะสำหรับชงไว้กินไว้ขายไว้แจกทำบุญทำโรงทานหรืองานพิธีต่างๆ ได้เลยนะครับ ก่อนจะไปดูคลิปฝากกดทุกปุ่ม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ส่วนผสมของเรามีดังนี้เลย น้ำแดงเฮโลบอย 2 ขวด ผงครีมเทียมตาดีมี่ฟ้าใช้ 600 กรัม ครีมเทียมข้นหวานตาคาเนชั่น 2 กิโลกรัม 1 ถุง นมข้นจืดตาคาเนชั่น 385 กรัม 4 กระป๋อง น้ำตาลทรายขาว 1,000 กรัม น้ำเปล่า 10 ลิตร มาเริ่มทำกันเลยนะครับ ต้มน้ำให้เดือดด้วยไฟแรง จากนั้นให้ทำการปิดแก๊ส เทน้ำหวานเฮโลบอยของเรา 2 ขวดลงไปในขณะที่น้ำยังร้อนอยู่ แล้วตามด้วยผงครีมเทียมของเราลงไปเลย คนให้ผงครีมเทียมของเราละลายก่อน แล้วตามด้วยครีมเทียมข้นหวานและนมข้นจืดของเราลงไปเลย แน่ๆๆอย่าลืมน้ำตาลทรายขาวนะครับ ใส่ลงไปเลย คนให้ส่วนผสมทั้งหมดของเราละลายเข้ากัน แค่นี้เราก็ได้นมชมพู 10 ลิตร ไว้กินไว้ขายไว้แจกทำบุญทำโรงทานกันแล้วนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดหัวใจกดติดตามคอมเมนต์ไว้ใต้คลิป บันทึกไว้ดูทีหลังให้ด้วยนะครับ